สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะและก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เรามาเจอกันในช่วงบ่ายของวันพุธซึ่งตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะวันนี้ สิบสี่ นับถอยหลังก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ครึ่งเดือนนะคะหรือประมาณ สิบหก วันนะคะนักเรียนก็จะได้ทำการทดสอบนะคะเป็นการประเมินปลายภาคเรียนที่เราได้เรียนกันมาในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะนักเรียนช่วงนี้ก็งดการเล่นทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเราคงจะต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรับการประเมินจากคุณครูแต่ละกลุ่มสาระแต่ละวิชานะคะนักเรียนต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะถ้าเตรียมไม่พร้อมเป็นยังไงล่ะคะทีนี้ ไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมน้องไอซ์ว่าเป็นยังไงคะน้องไอซ์ สอบตกไหม ตกไหมคะ ตกนะคะต้องสอบตกแน่ๆเลยก็ในเมื่อเราไม่พร้อมนะคะข้อสอบที่มาเราก็ทำไม่ได้นะคะเหมือนกับคนที่ไปรบนักเรียนค่ะคนที่จะออกรบถ้าไม่เตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมจะรบชนะไหมคะ ชนะไหม อ๋อไม่ชนะเลยกำลังจะชักปืนโอ้โหล้วงหาปืนล้วงหามีดแต่ศัตรูข้าศึกศัตรูยิงโป้งตายเลย ใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะการมีความรู้เยอะๆการเรียนเยอะๆนั้นก็เปรียบเปรียบเสมือนเรามีอาวุธนะคะที่จะไว้ใช้ในการเลี้ยงชีพนะคะในอนาคตภายภาคหน้าน้องไอซ์ว่าโอเคไหมคะสุพนันท์โอเคไหมใช่ไหมคะ ใช่นะคะสุพนันท์บอกใช่ค่ะคุณครูหนูก็จะเตรียมอาวุธตรงนี้ไว้เพื่อที่จะใช้ในภายภาคหน้าเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะตอนนี้ทุกคนยืนขึ้นกันดีกว่าค่ะนักเรียนที่อยู่ปลายทางคะตอนนี้เรายืนขึ้นมาเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกันดีกว่าค่ะ พร้อมค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ใครไม่ปรบแสดงว่าไม่พร้อมหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวเราะพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงกระโดดพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงกระโดดพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขโปรดเปลืองทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงกระโดดพลัน โอเคนะคะนักเรียนปลายทางพร้อมนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมกันออกกำลังกายกันด้วยการกระโดดดีกว่าค่ะ
กระโดดขึ้นสายตัวไป
สูงสูงเลย
แล้วหมุนตัวไปรอบรอบกระโดดขึ้นสายตัวไป
กระโดดแล้วส่ายตัวค่ะ
แล้วหมุนตัวไปรอบรอบชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบรอบกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบรอบชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
ส่ายเอวตามจังหวะค่ะ บ่ายวันนี้เราจะไม่ง่วงเราแปรงฟันเราล้างหน้ามาเรียบร้อยค่ะ
กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป
อีกครั้งหนึ่งเก่งมากค่ะ
แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมื ซ้าย โค้งคำนับให้กัน
เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย นะคะกระโดดขึ้นสายตัวไปมาหวังว่าคงจะหายง่วงบ้างหวังว่าคงจะเรียกสมาธิให้นักเรียนนะคะกลับมาเรียนหนังสือเพราะว่าช่วงพักเที่ยงเรารับประทานอาหารแล้วนักเรียนได้วิ่งเล่นนะคะบางคนก็ยังอยากจะเล่นอยู่ใช่ไหมยังอยากเล่นอยู่ไหมคะ ไม่อยากเล่นแล้วนะคะนักเรียนต้องรู้จักการแบ่งเวลานะคะตอนนี้ บ่ายโมงหรือเปล่าเอายังไม่บ่ายโมงเที่ยงกว่าแล้วเที่ยงสี่สิบแล้วนะคะนักเรียนได้เวลาที่จะมาเก็บเกี่ยวหาความรู้กันต่อนะคะหลังจากบ่ายสามครึ่งนะคะก็เป็นเวลาของเราอาจจะมีการวิ่งเล่นกันก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะแต่อย่าลืมหน้าที่ของเรานะคะหน้าที่ของเราคือการเรียนหนังสือนักเรียนจะต้องเรียนตั้งใจเรียนนะคะตั้งใจเรียนอยู่กับคุณครูตั้งใจฟังนะคะกลับไปถึงบ้านคุณครูไม่ได้อยู่ด้วยทำไงล่ะ โยนกระเป๋าโครมไปวิ่งเล่นต่อได้ไหม ไม่ได้นะคะหน้าที่รับผิดชอบการบ้านที่มีหยิบขึ้นมาทำนะคะไม่ใช่ว่าสองทุ่มสามทุ่มแล้วเพิ่งมาบอกคุณแม่ว่าหนูมีการบ้านหนูจะทำการบ้านได้เวลานอนแล้วเมื่อถึงตอนนั้นนะคะหัดแบ่งเวลาให้เป็นนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเรื่องราวของเราก็ อยู่ที่เรื่องของ อะไรคะ เรื่องอะไรเอ่ยอ้าวจำได้ไหม นักเรียนปลายทางจำได้ไหมคะ เรื่องอะไรนะคะ เรื่องเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชนะคะนั่นก็คือส่วนที่เราเรียกว่า เรียกว่า ใบใช่ไหมคะส่วนที่เราเรียกว่าใบนะคะตอนนี้เราเรียนไปแล้วสามส่วนเนาะสามส่วนนะคะนั่นก็คือส่วนของ รากซึ่งอยู่ล่างสุดเลยอยู่ใต้ดินนะคะรากมีหน้าที่ในการยึดลำต้นนะคะยึดลำต้นโดยเฉพาะรากแก้ว นะคะโดยเฉพาะรากแก้วมีหน้าที่ในการยึดลำต้นถ้าพืชต้นไหนก็ตามที่ไม่มีรากแก้วเป็นยังไงล้มโครมเลยได้ไหม ใช่หรือเปล่าล้มโครมเลยใช่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าพืชนั้นไม่ได้มีรากแก้วเพียงอย่างเดียวยังมีรากแขนงยังมีรากฝอยอีกมากมายต้นไม้ก็อาจจะยังไม่ล้มในทันทีแต่เมื่อไรก็ตามนะคะที่เจอลมพายุเจอฝนเจออะไรหนักๆนะคะสิ่งที่อยู่ภายนอกเจอเข้ามาแบบหนักๆนะคะต้นไม้ต้นนั้นก็อาจจะโค่นล้มได้ง่ายกว่าต้นไม้ที่มีรากแก้ว นะคะอ่ะรากช่วยในการยึดลำต้นแล้วก็ยังช่วยในการดูดซึมดูดซึมน้ำและ และ แร่ธาตุนะคะแร่ธาตุก็คืออาหารของพืชนั่นเองนะคะถัดจากรากขึ้นมาก็กลายเป็น ลำต้นใช่ไหมคะจากลำต้นนะคะลำต้นมีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบพืชบางชนิดไม่มีลำต้นนะคะก็อาจจะทำให้ใบของพืชกิ่งของพืชก้านของพืชนั้นติดอยู่กับ พื้นดินนะคะแต่ถ้าพืชชนิดไหนก็แล้วแต่ที่มีลำต้นสูงใหญ่นะคะต้นไม้ต้นนั้นก็จะมีความใหญ่เป็นพุ่มหนาใหญ่เลยทีเดียวนะคะอ่ะแล้วล่าสุดนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปในเรื่องส่วนของพืชที่เราเรียกว่า ใบจำได้ไหม ส่วนของพืชที่เราเรียกว่าใบนะคะใบนี้จะมี หลากหลายชนิดใบบางชนิดมีสีเขียวบางชนิดมีสี แดงบางชนิดมีสีเหลืองบางชนิดก็มีสีขาวด่างๆบางชนิดมีพื้นเขียวและมีด่างๆเป็นสี ขาวเป็นสีแดงก็มีสีชมพูก็มีเคยเห็นไหม อ่าเหมือนพวกบอนสีไงคะเหมือนพวกบอนสีไงที่มีพื้นสีเขียวแล้วเหมือนกับมีใครเอาสีไปสะบัดใส่สลัดสีนะคะเหมือนที่คุณครูคุณครูเจี๊ยบสอนเนาะเอาสีไปสลัดใส่นะคะสีกระจายเต็มใบเลยนะคะอันนี้ก็เป็นความสวยงามของใบพืชนะคะพืชไม่ว่าจะมีสีใดก็แล้วแต่มีหน้าที่เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ คายน้ำ หายใจและ สร้างอาหารหน้าที่หลักของใบมีสามอย่าง คายน้ำหายใจและ สร้างอาหารนะคะและสร้างอาหารสามอย่างค่ะหน้าที่หลักๆของใบนะคะเอาละค่ะเราไปทบทวนจากสไลด์กันนะคะจากสไลด์กันดีกว่าว่าหน้าที่ของพืชหน้าที่ของใบนั้นมีอะไรบ้างนะคะอ้าวนักเรียนอ่านพร้อมกันดังๆเลย อะไรนะคะ ใบนะคะสะกดค่ะ บอไอใบใบมีความสำคัญอย่างไรความสำคัญของใบค่ะนักเรียนอ่านเลย ดังๆค่ะ โอ้โหมีอ่านอยู่ห้าคนเองที่เหลือ ง่วงอยู่หรือเปล่า ง่วงอยู่หรือเปล่า อ้าวถ้าไม่ง่วงขอเสียงหน่อยค่ะ เป็นส่วนที่งอกออกจากกิ่งก้านของพืช มีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นจะมีสีเขียวนะคะ มีพืชหลายชนิดที่ใบไม่มีสีเขียว คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว อย่างเช่นใบแสงจันทร์นะคะ มีสีเหลือง ใบ ของต้นคริสต์มาสนะคะ หน้าหนาวนี่โอ้โห จะมีสีแดงสดยิ่งหนาวมากๆ ก็จะยิ่งแดงสดเลยสวยนะคะ และก็อีกหลายๆใบนะคะ นีออนใบสีอมสีขาวมาด้วย นะคะอ้าวทีนี้เราไปดูผลงานของนักเรียนกันบ้าง ไปดูค่ะ ใบของใครละเนี่ย ของใครเอ่ยสิรินันนะคะสิรินัน นะคะวาดใบไม้มานะคะเจนจิราล่ะคะ เจนจิราก็วาดใบไม้มาเหมือนกัน หนูแถมให้คุณครูสองใบเลยคุณครูให้วาดใบเดียวหนูให้สองใบเลยกันธิกาบอกว่าคุณครูคะหนูให้คุณครูสามใบเลย เห็นไหมคะส่วนใหญ่แล้วนักเรียนก็จะระบายสีเขียวใช่ไหมคะอันนี้ของพลอยพยาค่ะ อ้าว อันนี้ของกสิดิตนะคะกสิดิตค่ะ อ่าสวยเปล่าสวยนะคะต้องเอาออกทีหลังเพื่อนสวยนะเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย จะใบเล็กใบใหญ่หนึ่งใบสองใบสามใบนะคะแต่ใบของพืชก็ทำหน้าที่อะไรนะนักเรียนกลับไปดูสไลด์ค่ะ อ่านดังๆเลยหน้าที่ใบ อ้าวมาหรือยังมาหรือยัง อ้าวยังไม่มา นับหนึ่งสองสาม ปิ้ง อ่าเห็นไหมมาช่วยคุณครูเสกคาถาเลยนะคะอ้าวหน้าที่ใบค่ะ หนึ่ง หน้าที่ใบหนึ่งหายใจสอง และสาม สร้างอาหารนะคะหายใจคายน้ำและสร้างอาหารคือหน้าที่หลักของใบนะคะเอาละมีใครสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับลำต้นเกี่ยวกับรากเกี่ยวกับใบไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีเหรอคะลูกเอาถ้าไม่มีคุณครูไปเรื่องใหม่นะ น่ารักมากเลยอย่างนี้ต้องมอบดอกกุหลาบให้เลยดีไหมดีไหมคะสุรพัฒน์รับหรือเปล่า สุรพัฒน์รับดอกกุหลาบจากคุณครูไหม รับไหมเอาถ้างั้นมอบดอกกุหลาบให้สุรพัฒน์ไปเลยโอ้โห สวยเปล่า สวยนะคะวันนี้เราไปดูเรื่องเกี่ยวกับ ส่วนประกอบของพืชที่เรียกว่า เรียกว่า ดอกนะคะเรียกว่าดอกดอกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของต้นพืชนะคะดอกเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันค่ะนักเรียนดอกนี่เป็นส่วนที่เรียกว่าสวยที่สุดในส่วนประกอบทั้งหลายของต้นไม้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ต้นไม้อะไรสวยที่สุด ส่วนประกอบของต้นไม้อะไรสวยที่สุด ส่วนที่เราเรียกว่าดอกใช่ไหมคะ ใบก็ไม่สวยเท่าดอกรากก็ไม่สวยเท่าดอกลำต้นก็ไม่สวยเท่าดอกค่ะดอกสวยที่สุดค่ะนักเรียนอ่าสะกดคำว่าดอกค่ะนักเรียนดออกอดอกนะคะเอาละก่อนเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลงกันหน่อยดีไหม ดีไหมคะเอาดีนะคะนักเรียนเคยได้ยินเพลงนี้หรือไม่ ดอกอะไรคะ เพลงดอกลั่นทมนะคะดอกลั่นทมเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นดอกอะไร ดอกอะไรคะ อะไรนะ อะไรดีๆลีลาวดีนะคะปรบมือให้กับเพนพิชาหน่อยโอ้โห เรื่องดอกไม้ต้องยกให้เพนพิชานะคะเพลงดอกลั่นทมค่ะเขาบอกว่าลั่นทมนั้นเป็นชื่อที่ไม่เพราะเหมือนรุกเหมือนทุกระทมใช่ไหมคะเวฟ อ่าไม่ไม่นิยมปลูกนะเมื่อก่อนไม่นิยมปลูกเลยดอกลั่นทมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าปลูกที่บ้านแล้วเนี่ยจะทำให้บ้านนั้นมีแต่ความทุกข์ระทมปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็นดอกลีลาวดีนะคะโอ้โหทีนี้นำไปปลูกกันใหญ่เลย นะคะเอาไปปลูกกันใหญ่เลยอ้าวดอกลั่นทมค่ะเคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อ่านพร้อมกันค่ะโอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดมเด็ดดม อ้าวร้องได้ไหมเคยได้ยินเปล่า ใครเคยได้ยินบ้างไม่เคยเลยเหรอ อ่าเดี๋ยวคุณครูร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะคะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เคยได้ยินยัง เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม เคยได้ยินยัง เอาไม่เคยเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาร่วมร้องกันดีกว่าเนาะร้องตามคุณครูค่ะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เอาใหม่ค่ะนักเรียนปลายทางร้องให้ดังๆเลยนะคะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น อ่าเกือบได้แล้วอีกครั้งหนึ่งโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น อ่าเก่งมากเด็ดเช้าเด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม โอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมโอ้เจ้าเอาใหม่ค่ะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นตามค่ะ เก่งมากลูกเด็ดเช้าเด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม อ่าทีนี้พร้อมกันนะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เอาใหม่ค่ะพร้อมคุณครูค่ะนักเรียนปลายทางด้วยไปพร้อมกันดีกว่านะคะหนึ่งสองสามโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอีกครั้งหนึ่ง โอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมร้องได้ยัง อ่าทีนี้เร่งจังหวะสักนิดนึงร้องให้เร็วกว่านี้หนึ่งสองสามโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอีกครั้งโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้โห เก่งมากเลยปรบมือตัวเองค่ะ อ้าวยังไม่จบยังไม่จบเพราะเราจะมีท่าประกอบนะคะอ้าวชูมือขึ้นมา แบมือไว้ที่หน้าตัวเองนักเรียนปลายทางด้วยร้องได้หรือยังตอนนี้ไม่ต้องดูเนื้อแล้วร้องได้แล้วนะคะร้องได้ยัง เอาหยิบดอกไม้ดอกลั่นทมหยิบหยิบยังคะ หยิบแล้วเอาวางไว้ที่ฝ่ามือตอนนี้ที่ฝ่ามือเรามีอะไร มีอะไรคะ ดอกอะไร ดอกอะไร ดอกลั่นทมนะคะมีดอกลั่นทมแล้วนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเอามาที่จมูกเด็ดเล่นโยนทิ้งไป เอาใหม่ค่ะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม เอาเจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม เร่งจังหวะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม ทำได้ไหม ทำได้เอาปรบมือตัวเองค่ะ นักเรียนปลายทางทำได้ไหมคะทำได้นะอ่าสนุกสนานกับเพลงดอกไม้ดอกรั่นดอกลั่นทมนะคะดอกลั่นทมเด็ดเล่นได้ไหม ได้ไหมคะจริงๆแล้วเด็ดเล่นไม่ได้ดอกไม้ควรอยู่คู่กับต้นไม้อย่าไปเด็ดดอกไม้เลยนะคะอยู่กับต้นไม้จะสวยได้นานแต่ถ้าเด็ดปุ๊บ ไม่ถึงวันนักเรียนขาไม่ถึงวันไม่ทันข้ามวันเลยดอกไม้ที่เราเด็ดมามันก็จะ เหี่ยวลงไปนะคะน่าสงสารมันเนาะนะคะอ้าวเราไปดูเรื่องราวของดอกไม้กันต่อดีกว่านะคะนักเรียนไปดูที่สไลด์กันดีกว่าเพลงนี้ร้องได้แล้วนะคะ ร้องได้แล้วนะเอาอีกรอบหนึ่งเพื่อนบอกอีกรอบหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม อ่าเห็นไหมคะไปร้องกันเล่นๆแล้วก็มีท่าประกอบสนุกสนานนะคะ ไปดูเรื่องของดอกค่ะนักเรียนอ่านพร้อมกันดออกดอก